คนที่มาเห็นทุกข์และเห็นความเหนื่อยหน่ายในชีวิตแล้วเนี่ยเรียกว่ามีบารมีแล้ว อัดแน่นเครียด แต่ก็เห็นทุกข์ประเภทนึงเห็นทุกข์แล้วมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ได้สมมติว่าทำงานมารับอารมณ์มากๆเพื่อจะให้ได้บ้านได้รถได้อะไรแต่มีอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องโลกโลก ยังไม่ได้เห็นทุกข์จริงๆ แต่ทุกข์ที่ว่านี่หมายถึงว่าโอ้คิดเวียนไปเวียนมาแล้วคนนั้นก็เกิดเดี๋ยวคนนี้ก็แก่เดี๋ยวคนนี้ก็เจ็บก็ตายมะม่วงมันก็เกิด เกิดช่อแล้วก็ในที่สุดเป็นลูกเล็กแล้วก็โตขึ้นแล้วในที่สุดมันก็แก่แล้วมันก็เหลืองแล้วก็หลุดร่วงไป เรามาพิจารณาให้มันเร็วๆอย่างนี้ภายนอกแล้วจนกระทั่งมาถึงเราก็น้อมเข้ามาสู่ในสังขารของเราเนี่ย ถ้าเกิดมาในอายุน้อยแล้วในที่สุดเราก็ต้องแก่อย่างเขาแล้วก็เจ็บตายไปอย่างเขาเนี่ย เราจะต้องแสวงหาหนทางมาทำไงถึงจะให้พ้นจากความแก่พ้นจากความเก็บ และพ้นจากความตายมีพระพุทธเจ้าท่านแสดงเอาไว้ ผู้ใดอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรผู้นั้นจะพ้นจากความแก่เจ็บตาย เพราะนั้นถ้าเราเป็นถ้าเป็นคนธรรมดาหนุ่มๆสาวๆแล้วมันก็มีกำพละกำลังแข็งแรงกำลังก็เรียกว่าเป่งบานเลย ยาก ตัวที่จะเห็นว่า ความสุขจากกามเนี่ยกามสุขันเนี่ยความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ย ปรารถนาผู้บริโภคกามย่อมปรารถนากามยิ่งขึ้นไปมีเท่านั้นจะเอาเท่านั้นมีเท่านั้นจะเอาเท่านั้นให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นเป็นการปรารถนาทางกามทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส อันนั้นไอ้นั่นไอ้นั่นก็สั่งสมหมักหมมก็ไปเรื่อย แต่ถ้าหามาด้วยความสุจริตเมื่อเออเราก็มีความสุข จากกาม ถ้าหาด้วยความที่เรียกว่าไม่ถูกต้องเป็นอกุศลธรรมเป็นการกระทำที่ผิดด้วย เป็นอกุศลกรรมด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบาปมันสนองผลเองได้มาก็เหมือนกับว่าเป็น ของหลอกลวง เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเรามักจะหลงกับไอ้สิ่งเหล่านั้น ตอนนี้ถ้าเราไม่ ไม่มีสติปัญญาตั้งแต่อดีตชาติมาให้เห็นว่าไอ้นี่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยไม่มาศึกษาพุทธศาสนาหาทางหลุดพ้น นะ หาทางความเป็นอมตะสิ่งที่ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นยังมีอยู่อีก บางพวกก็แสวงหาความสงบ นะเป็นนักบวชนะทำสมาธิทำฌานให้เกิดบำเพ็ญภาวนาที่สูงกว่า ลาภและเสียงสรรเสริญเยินยอ บางคนก็ยังมาเป็นนักบวชไม่ได้ก็รักษาศีลไว้ก่อนศีลห้าศีลแปดศีลสิบนะเข้าเริ่มเข้ามาศีล อะไรตามลำดับ เริ่มมีศรัทธามีเชื้อมีไขกันบ้างแล้วก็จนกระทั่งมาเจริญสมาธิ ซึ่งเป็นสุขที่สูงกว่า นะมีมีฐานะ ก็มีความสุขแล้วแต่ว่าเห็นศีล ความสุขจากศีลเนี่ยมันโปร่งเบากว่า แล้วก็หาได้ง่าย ศีลก็ไม่พอเราต้องควบคุมให้เห็นชัดเลยว่าจิตใจที่ มันพอใจอยู่ในศีลเนี่ย สูงกว่านั้นก็คือสมาธิเกิดสุขอื่นเหนือความสงบไม่มีก็เจริญสติ ให้ถึงเข้าสมาธิ สูงกว่านั้นขึ้นไปอีก เพราะว่าสุขจากสมาธิเนี่ยสุขสงบเนี่ยสุขอื่นเหนือความสงบไม่มีเนี่ย มันก็ยังสู้ สุขจากการที่เรียกว่าเห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่นี่เป็นทางของปริยะแล้วทุกข์เกิดขึ้นมันยังมีความทุกข์อยู่นี่ยังมีสังขารร่างกายของเราอยู่ ยังมีกายมีใจที่ใจที่ยังอยู่ในกิเลสตัณหามันก็เกิด ขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เจริญให้เห็นวิปัสสนาให้เห็นการละอุปทานเนี่ยเห็นอมตะที่สูงขึ้นไปอีกไม่ใช่อมตะ นะแค่รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ย มีบ้านบ้านก็เสื่อม มีรถรถก็เสื่อม กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวก็หิวอีกสุขที่สูงกันนั้นก็คืออยู่ในศีลอยู่ในสมาธิ สมาธิก็สูงกว่าศีลเข้าไปอีก ก็ดูอายุชั้นพรหมเนี่ยโอ้โหอายุยืน นะยืนกว่าสวรรค์มากยืนกว่ามนุษย์มาก ชั้นพรหมมารูปพรหมขึ้นไปเนี่ยจนกระทั่งคิดว่าตัวเองเที่ยง ถ้าไม่เจอพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังสำคัญตนผิดอยู่อย่างนั้นคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้าเป็นเป็นผู้เที่ยงเป็นผู้สร้างโลกอะไรเงี้ย พุทธเจ้าเลยเขย่าวิมานพรหมให้ดู จนพรหมยอม ก็นี้พระเจริญพระพุทธเจ้าเราสอนว่าให้เจริญให้เห็นความเกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาและให้เห็นความเหนื่อยหน่ายในการเข้าไปยึดมันเสียเวลา ถึงอายุจะยืนไงแต่มันก็เสื่อมได้เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมันก็หมุนวนมาไปทำชั่วทำดีอะไรต่อมีอะไรอีกวนอยู่ในภพสามเนี่ย ก็ให้เจริญให้เห็นก็ปล่อยแล้วแล้วแถวนั้นพอปล่อยว่าละแนวทางนั้นปุ๊บมันมีที่เกาะที่พึ่งไงก็คือสติตรงสัมปชัญญะ สัมปชัญญะมันมีอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมมีพร้อมไม่ให้ไปยึดจิตไม่ให้ไปยึดกายไม่ให้ยึดเวทนาไม่ให้ไปยึดธรรมชาติ ก็คือละอุปทานเนี่ยเพื่อจะทำทางพระนิพพานให้พระนิพพานให้แจ้งขึ้นมา เมื่อเขาทำทางพระนิพพานมรรครวมตัวมหารเห็นพระไตรลักษณ์จนพักมรรครวมตัวมหารดูให้ชัดในชัดเข้าไปเรื่อยๆจนมรรครวมตัวมหารปุ๊บเนี่ยเห็นตายก่อนตายเนี่ยเขารู้จักทางพระนิพพานแล้ว แต่กิเลสยังมีอยู่ นะ อย่างเช่นพระโสดาบันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ละไปตามลำดับจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ตามลำดับ นะเพราะฉะนั้นนี่ การเจริญนะเรามาพูดถึงเรื่องว่านั่งสมาธิแล้วเครียดนั่งสมาธิแล้วก็คล้ายๆฟุ้งซ่านแล้วก็นอนก็ไม่หลับ ไอ้นั่นนั่งแล้วก็มีแต่หลับไอ้นี่นั่งแล้วไม่หลับฟุ้งซ่านเราจะแก้ไง ที่การแก้ก็คือเจริญสติ ก็คือว่าถ้าหลับแล้วเรามีสติอยู่ในการหลับก็ไม่เป็นไม่เป็นไร ฟุ้งซ่านแล้วก็มีสติอยู่กับความฟุ้งซ่าน แต่มันทุกข์นะฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่ไม่หยุดสักที นะมีคนที่วัดเนี่ยที่เล่าให้ฟังเมื่อคลิปเมื่อ หลายวันนะ นะพระไปบิณฑบาตแกก็ไปด้วยหนี้สินแกก็มาก จะแกคิดจะแก้ไขยังไง คิดจนคิดโอ้ย จนหมดแรงแล้วก็บอกโอ้ยมันไม่มีไม่มีประโยชน์แล้วปล่อยเลย พอปล่อยปุ๊บจิตว่างสว่างขึ้นมาทันทีเลย ทำไมเป็นงั้นอ่ะ ก็ไอ้ความคิดเนี่ยเมื่อสติอยู่กับความคิดมากเข้ามันก็มีสมาธิอยู่กับความคิดเนี่ย พอไปไปถึงที่สุดปุ๊บเนี่ยมันไปไม่ไหวแล้วมันปล่อยวางปุ๊บมันก็หลุดออกมาเพราะว่าเขาเจริญแบบใจเต้นมาก่อนไง เจริญจากข้าพเจ้าเมื่อสมัยหลายหลายปีที่แล้วนั่นนะ ก็เนี่ยอันนี้เป็นธรรมะชั้นที่เรียกว่าใช้ชีวิตประจำวันผสมผสานกับ วิปัสสนา นั่นก็เลยเห็นความว่างขึ้นมา โปร่งเบาขึ้นมาละได้ง่าย มันก็ประกอบกันสมมุติปรมัตถ์เนี่ยมันประกอบกัน อันนี้ฟังยากหน่อยนะ ก็นี่นะมามาวิธีการแก้ความเครียดอันนี้ข้าพเจ้าก็เครียดเป็นประจำเลย เอานั่งสมาธิก็เครียดไม่ลงตัวสักทีเอา แล้วก็เอนเพียงปุ๊บเนี่ยโอ้ย สภาวะไม่เห็นก็เลยใช้วิธีการที่เรียกว่าเอนถ้าเป็นคนธรรมดา ก็คือนอนตะแคง ปิด หูหนึ่งแนบหมอนอีกหูหนึ่งเอาแขนปิดฟังชีพจรเต้นในหัวแล้วเอาความรู้สึกตรงสติตรงสัมปชัญญะความรู้สึกสัก สักพักอ่ะตอนแรกอาจจะไม่เห็นเนี่ยเราค่อยๆผ่อนวางให้ดีแล้วเราก็ฟังพยายามประคองฟังจนกระทั่งชีพจรเต้นมาเรากำหนดได้แล้วเราก็ประคองนะให้ชัดเจนขึ้นมาประคองไปเรื่อยๆจนกระทั่งชัดเจนเดี๋ยวมันก็จะปล่อยละปล่อยวางจากการยึดมั่นถือมั่นในกายนอกนี่เอง จนกระทั่ง คล้ายๆเริ่มดีขึ้นคราวนี้เราก็เริ่มนั่งสมาธิเกาะ นะความรู้สึกอันนั้นได้ไปเรื่อยๆนะเป็นทางออก แต่ระหว่างที่ว่ามันไม่เห็นเนี่ยมันเข้าไปยึดในอัตตาตัวตนมันจะเครียดและทำให้คาค้างนั่งก็ไม่ได้ หลับนอนก็ไม่หลับ เพราะนั้นให้เบนสติมาให้ตรงสัมปชัญญะ ทำสัมปชัญญะให้เกิด โดยเฉพาะดูจะเหมือนอาชีพจรเต้นในหัวสมองอ่ะ ถ้ามันเกิดหรือกดที่ทรวงอกก็ได้หรือดูน้ำย่อยออกในกระเพาะก็ได้ขอให้มีความรู้สึกเข้าไว้เพราะความรู้สึกจะเป็นตัวทำให้เห็นชัดและทำให้เห็น ให้หลุดจากอุปทานตัวนั้น อย่างปล่อยวางก่อน แล้วมาทำมาละเอียดให้มันสะอาดด้วยการที่เรียกว่า นะชัดเจนในภายหลังจนกระทั่งมันหลุดออกมาจริงๆจนบริสุทธิ์จริงๆวิธีการแก้ของความเครียด และความนอนไม่หลับ จิตใจที่ฟุ้งซ่านขอให้มีสติตรงสัมปชัญญะทำสัมปชัญญะให้เกิดดูชีพจรเต้นนั่นเอง หรือดูใจเต้นเห็นก็ดูใจเต้นไป ไม่เห็นก็เราก็ดูให้มันละเอียดไปให้ดูน้ำย่อยออกในกระเพาะไป ชีพจรเต้นในหัวสมองเราเนี่ย อาจจะฟังเป็นเสียงก็เสียงชีพจรเต้นไปก่อน แล้วก็ประคองมันให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอให้ชัดเจนจนกระทั่งมันชัดเจนขึ้นมาเดี๋ยวมันปล่อยวางมันหลุดออกมาเองแล้วเราก็ทำต่อได้และปฏิบัติต่อ นี่สำหรับผู้ที่หนักไปในทำนองที่ว่าท่องอินเทอร์เน็ตมากๆหัวสมองเครียด หนี้สินมาก ฟุ้งซ่าน อันนี้จะต้องมีไปถึงที่สุดแล้วก็ผ่อนปล่อยวางเพราะมันไปไม่ไหวแล้ว